สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ Loter Gamer ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมา มาอะไร มารีวิวตัวอันกันนะครับ อันเป็นตัวที่อยู่ในหนังเรื่องอะไรแล้วอะ หนังเรื่อง Full Metal Alchemist นะครับ ผมไม่เคยผมผมไม่เคยดูหนังเรื่องนี้ครับ โอเคนะครับ มาดู skill ของมันเลยดีกว่า skill ของมันคือพลังนะครับ ใช้แร่อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ พลังโจมตีมันอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะครับ พลังเลือดอยู่ที่ แปดแสน กว่า มันเยอะมาก เกราะอยู่ที่ สามหมื่น ความเร็วในการโจมตีเร็วนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่คือเร็วมาก นี่ครับ มันมีอยู่สองตัวนะครับ เป็นตัวอันแบบไม่มี ultra ทีนะครับ ร่างที่สองคือ ultra โอเค มาดู skill แรกของมันกันเลยครับ วิชาแปรธาตุกำแพงนะครับ มันจะสั่งกำแพงขึ้นมาครับ สร้างวงแหวนแปรธาตุขึ้นมาเพื่อสร้างกำแพง ขัดขวางการเคลื่อนที่ของศัตรู เรียกใช้ระยะเวลา ยี่สิบ วินาที เรียกใช้ระยะเวลา ยี่สิบ นาที แล้วก็อีก skill หนึ่งที่ผมยังไม่ได้นะครับ คือระเบิดพิโรธนะครับ หากอัปเกรดขั้นสูงสุดจะทำให้ได้รับทักษะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือลดอัตราใช้ทักษะหลบหลีกของศัตรู เจ็ดสิบ วินาที สิบสอง วิ ระยะอัตราการใช้ skill ลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบสอง วินะครับ สิบสอง วิ โอเค วันนี้ผมก็จะมาตีด่านกัน โอเค ไปที่ stage หลัก โอเคนะครับผม ผมก็พากไปก่อนเลย เพราะว่าทำไมผมถึงคลิปที่แล้วผมก็บ่นนะครับว่าทำไมมันเข้า มันเข้า ถ้าคุณสมมติว่าคุณเปิดเกมแรกๆครับ คุณเข้าอะไรบางอย่างครับ มันก็จะใช่ครับ มันช้ามาก เดี๋ยวก่อน รอไปก่อนนะครับ โอเคโอเค ผมก็ได้มาถึงคาสิโนโจรสลัดนะครับ ไม่ยากครับ โคตรง่าย จากที่ติดอยู่ที่ด่านโรงงานกำจัดน้ำเสีย โอ้โห ผมก็เลยจะเก็บตังค์สร้างกิลด์อยู่ ผมเลยต้องเก็บตังค์เยอะๆเยอะๆเยอะๆให้มากไปเลย โอเค มา มา อุ้ย ป้อมอยู่ใกล้ครับผม ป้อมอยู่ใกล้นี่คืออันตรายนะครับ อืม โห เก่งใช้ได้นะครับ อืม ขอให้ครับผม ฟู ตอนนี้ อัพ อัพแรงรัวๆครับผม ไม่ต้องทำอะไรครับ เฮ้ย สองอันมาหน่อย สองอัน สองอัน ครับผม skill ของมันนะครับ รอ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันใช้ skill ยังวะเนี่ย เมื่อไหร่จะใช้ skill รอแป๊บหนึ่งนะครับ ปึ๊กเขาให้ครับผม มันไม่ใช้ skill อะ เฮ้ ทำไมไม่ใช้ skill Oh my god เฮ้ย skill น่าจะเริ่มนะ อุตส่าห์เพิ่มอัตราในการใช้ skill แบบเยอะมาก โอ้โห ป้อมจะแตกกันแล้ว ดูความเร็วในการ ตอนที่มันตีมันก็จะมีแสงสีแดงๆที่ตามมันด้วยนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ ตอนนี้มันเตะ มันเตะแปะแปะแปะ ใช้ skill ได้แล้วมั้ง เร็วเร็วเร็วสิ ผมแตกไปเถอะ เดี๋ยวค่อยไปเล่น stage พิเศษก็ได้ปะ เร็วดิ แตก ใช้ skill ได้แล้วมั้ง โอเคครับผม มันใช้ skill แล้วผมเพิ่งมาเห็น โอ้โหย ไม่ใช่กำแพงหินนะครับ เหมือนถ้าโจมตี ถ้า ถ้าพวกไอ้ พวกของมอน มอนของพวกมันนะครับ ถ้ามันโจมตี มันจะโจมตีแค่กำแพงนะครับ มันจะไม่โจมตีที่ฝั่งเรานะครับ ก็ มันก็ดีใช้ได้นะครับตัวนี้ โอเค stage clear โอเค ไลอันแน่นอน อุ๊ย ไม่ใช่ สุดยอดแห่ง ความเป็นอมตะ โอ้ วึบ มาไกลแล้ว ตอนเพื่อนผมมันไปอยู่ด้านนี้ โอ้ตังมาอยู่สองแสน สร้างกิลแน่นอน ถ้าครบล้านเมื่อไหร่นะครับ โอเค มาเล่นใน stage พิเศษ ดูกันไปที่ภารกิจหน่อยดิ เยี่ยม เยี่ยม โอเค ไปที่เล่น stage พิเศษ เอาด่านไหนดี ด่านนี้ดีกว่า อืมแจกตัวไม่ดีเลย อ๋อด่านนี้ดีกว่า เออด่านนี้ก็ได้ เอามา เอามา จัดไหมหมด ผมจะใช้เพื่อน คนนี้ครับ โทอี้ เนี่ย ใครเป็นเหมือนผมบ้างเนี่ย เพราะว่าผมใช้แล้วมันก็ยังขึ้นมาอีกเนี่ย เออใช้ไกลๆ โอเค ไม่ค้าง เร็วสิเน็ตทำไมบ้านผมมันกากจัง บุก อันนี้คือว่ามันจมดูครับ มันเอาป้อมมาได้แบบโคตรเร็วอะครับ พอ อันนี้คือว่าใครไม่มีเนี่ยคือว่าต้องมีนะครับ โอ้โห มันอึดด้วยนะครับ ดูขนาดโดนโจมตีหลายครั้ง เยี่ยมยึดครอง อืม ดูความเร็ว ดูความเดินมัน ดู ใช้กำแพง โอ้โหค่อย เห็นไหมครับ มันจะไม่ มัน ตรงกำแพงมันจะมีสีแดงๆนะครับ คือว่า มันโจมตีแค่ตรงกำแพงนั้น มันไม่ได้โจมตีส่วนอื่นนะครับ ดู อันนี้คือ แต่ถ้าสมมติว่าตัวละครเราเดิน เดินผ่านกำแพงได้คือว่าโดน ตัวละครเราจะโดนโจมตีนะครับ ต้องอยู่หลังกำแพงนะครับ ถึงจะไม่โดน อืม ยังไม่ใช้สกิลที เร็วดิ ดูครับ ดูมันโจมตีป้อมใกล้จะแตกแล้ว ดูความเร็ว เหมือนซูโม่เลยอะ ตีป้อมอย่างเดียว อือหือ ชนะนะ โอเค ง่าย จอยหมุนปอกกล้วยเข้าปากเลย ง่ายมากกว่าจะตีป้อมแตก โอ้ย กับได้ฮันนี่ ก็ไปแล้วไอ้ฮันนี่ เล่นได้อีก ใช้เพื่อนสนิทดีกว่า มา ไปไหนจะมา โอเคมาละปุ๊บ เอาเข้าให้ผม โอ้ใช้สกิลกำแพงอะไรตรงนี้ เอาไม่ได้ใช้อีก สั่งบราวน์มาช่วยหน่อย ไปเลย เราไม่ยอมแพ้ครับผม สู้ไปนั่นแหละ สู้ต่อไป โอ้โห มันเยอะมาก ผมขอใช้ ฟิเตอร์ครับผม ฟิตมาให้หมดครับ หาย หายครับผม หาย ไม่หายก็บ้าแล้ว โจมตีอย่างเดียวครับผม เอา เอามาให้ได้ เยี่ยม โจมตีมันเข้าไปครับผม ให้บอสนี่มันตาย ถ้ามันยึดป้อมนี้ได้ก็ตามสบายครับผม ตายแล้วบอสครับ ปูม เอาครับผม เข้าไปเดี๋ยวพวกนี้หายหมดเลยครับ เดี๋ยวดู ปุ๊บ หายไปหมดแล้ว yeah ตัวละครผมนี่มันเจ๋งจริงๆ สองพันสองแล้วเนี่ย โอ้ สองพันสี่ ไปดี อืม สกิลมันนี่ใช้ใช้บ่อยซะเหลือเกิน แต่ stage หลักมันไม่ค่อยจะใช้ มาใช้ที่ stage พิเศษ งงเหมือนกัน เซรี เข้าไปช่วย แปว ติด stun ครับผม ติด stun ตีป้อมมันเข้าไปครับผม ตีป้อมมันเข้าไป ตีป้อมมัน ตีป้อมอัด อัดให้เละนะครับ ป้อมมัน ป้อมมันกากอยู่ ตีเข้าไปครับผม เร็วสิครับ รีบตี โอ้โห โอ้โห ทำไมมันเล่นนานแต่ละครั้ง ผมว่าแล้วว่าทำไมผม ผมเล่นเกมนี้แค่เล่นสองสามด่าน มาดูที่นาฬิกามืดแล้วครับ โอ้โห มันเล่นนานเหมือนกันนะเนี่ย เกมนี้ ฟุบฟุบฟุบเตะรัวๆครับผม เฮ้ย จบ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  ชนะ ชนะ นี่ เยี่ยมครับผม ผมชนะ <laughs> ง่ายมาก ปึ๊บ stage clear โอ้ย เขาพูดจากดาวเซลลี่ โอเค มีแค่นี้อ่ะ อื้อหือ น้อยมาก กลับกลับกลับ ครับ โอเคครับผม โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับตัวอันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ผมด้วย จะไม่พลาดคลิปใหม่ผมเลยนะครับ กดเลยนะครับ แล้วกด share ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ ขอลาตรีสวัสดิ์ไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ